รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กับคำกล่าวว่าเวลามีราคา และที่ MK สุกี้การบริหารเวลาสร้างกำไรเพิ่มขึ้นกว่าปีละ สองพันแปดร้อย ล้านบาท
สวัสดีค่ะ มิ้นท์พิมสิริทองร่มโพค่ะ
ผมสรกล อดุลยานนท์หรือหนุ่มเมืองจันท์ครับ
และนี่คือรายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจค่ะ รายการที่จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจในการทำธุรกิจมาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ พร้อมแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตค่ะ วันนี้พี่ตุ้มเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจอะไรดีคะ
พูดเรื่องเวลาครับเป็นเรื่องเวลาที่มีราคา
ค่ะ
มินลองนึกดูนะครับเวลาถ้าสมมติว่าจะกินมื้อเที่ยงแล้วไปที่ร้าน MK สุกี้ถ้ามีคิวรออยู่สามคิวมินรอไหมครับ
สามคิว ก็รอค่ะรอ
ห้าคิว
ห้าคิวเนี่ยต้องเริ่มคิดแล้วว่าอยากกินจริงๆหรือเปล่า
เจ็ดคิว
เจ็ดคิวนี่เปลี่ยนร้านแล้วค่ะมิ้น
ผมถามหลายคนมานะครับส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยห้าคิวยังพอรอผู้ชายนี่ใช่ไหมครับสามคิวนี่เริ่มไม่รอแล้วยกเว้นไปกับแฟนอย่างนั้นมีความอดทนสูง
แล้วก็ต้องเป็นช่วงแรกที่คบกันด้วยนะคะถึงจะรอ
ครับเป็น เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ
ช่วงหน้าเราจะมาดูกันค่ะว่า MK สุกี้ทำให้เวลามีราคาได้อย่างไรค่ะ พี่ตุ้มคะ MK ทำให้เวลามีราคาได้ยังไงคะ
ต้องเริ่มต้นจากวิธีคิดของคุณฤทธิละโกเมศก่อนนะครับเขาเป็นเจ้าของ MK
ค่ะ
คุณฤทธิ์เนี่ยนะครับเริ่มต้นทำ MK สุกี้ครั้งแรกเนี่ยที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแต่ก่อนเนี่ยเขามีร้านอาหารไทยอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่แล้วแล้ววันหนึ่งคุณสำริดจิราธิวัฒน์ก็มาบอกให้ทางคุณฤทธิ์เนี่ยช่วยทำร้าน
อ่า
MK ขึ้นมาร้านหนึ่งแต่การทำร้าน
ค่ะ
MK สุกี้เนี่ยครั้งแรกเนี่ยมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งคุณสำริดบอกว่าทำอะไรก็ได้ยกเว้นอย่างเดียวคือต้องใช้เตาไฟฟ้าเพราะเมื่อก่อนหน้านั้นน่ะมันมีร้านสุกี้ที่ใช้เตาแก๊สแล้วเกิดไฟไหม้
เป็นอันตราย
เขา เขาก็เลยคิดว่าเตาไฟฟ้าไฟไหม้คงจะยากคุณฤทธิ์ก็เลยเริ่มต้นจากเตาไฟฟ้ามาลองเอาน้ำตั้งดูตึงกว่าจะเดือดใช้เวลาตั้งสิบนาที
สิบนาทีนี่นานมากลูกค้าไม่รอ
รอไหวไหม เขาก็คิดต่อมาว่าเขาจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้างเขาตั้งคำถามง่ายๆว่าน้ำเดือดเกิดจากอะไร
ค่ะ
หนึ่งความร้อนจากเตาที่ขึ้นมา
ค่ะ
สอง
น้ำที่เราใส่ลงไป
ถูกต้องครับอุณหภูมิน้ำที่เทลงไปถ้าเป็นน้ำเย็นธรรมดาก็ใช้เวลาสิบนาทีเจ็ดนาทีแต่ถ้าน้ำร้อนอยู่แล้วเทลงไปความเร็วในการที่ทำให้น้ำเดือดก็เร็วขึ้น นั่นคือเหตุผลที่เวลาเราเราไปที่ MK สุกี้นะครับน้ำซุปที่เทลงไปเราจะสังเกตใช่ไหมครับว่าเป็นน้ำที่อุ่นๆเกือบเดือดอยู่แล้ว
อ่า
ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง นาที น้ำก็เดือดเราก็สามารถลวกลูกชิ้นลวกปลาลวกเนื้อได้เลย
อ๋อทำให้ลูกค้าไม่ต้องรอ
ครับ ร้านโดยส่วนใหญ่มินสังเกตไหมครับร้านเขาไม่ได้อยู่ตรงตึกแถวใช่ไหม
อ่าอยู่บนห้างค่ะ
อยู่บนห้างอยู่เป็น discount store อยู่ตามที่ต่างๆใช่ไหมครับเวลาทำมาหากิน
เอ็ม เคอยู่ในห้าง ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ถ้าอยู่ตึกแถวเป็นของเราใช่ไหมครับเราเปิดตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงเที่ยงคืนก็ได้
ค่ะ อาจจะปิด อ่ะขึ้นอยู่กับเราแต่ถ้าอยู่ในห้างเราต้องเปิดปิดตามเวลาห้างซึ่งส่วนมากก็เป็นสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
ขึ้นอยู่กับเราเลย ห้าง ซึ่งถ้าดูเราดูเวลามันเหมือนกับสิบสองชั่วโมงก็เยอะนะ
ค่ะค่ะ
แต่อย่าลืมนะครับสินค้าอาหารกับสินค้าเสื้อผ้าไม่เหมือนกัน สินค้าเสื้อผ้าเนี่ยเราไปช้อปปิ้งตอนบ่ายสามบ่ายสี่ไปเนี่ยสิบโมงก็ได้หรือจะสามทุ่มก็ได้แต่อาหารเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเรากินกันสองมื้อคือกลางวันกับเย็น
อืม อ่า ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นพี่ตุ้มกำลังจะบอกว่า MK ที่เป็นร้านอาหารมีเวลาจำกัด
ทำมาหากิน
ในการที่จะทำมาหากิน
มื้อกลางวันสมมติสักสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงหรือบ่ายสองก็สามชั่วโมงตอนเย็นก็สามชั่วโมงประมาณหกชั่วโมงเองเวลาทำมาหากินสั้นแต่ขณะเดียวกันคิวที่รอของ MK ยาวมากใช่ไหมครับคุณฤทธิ์ก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีให้คิวมันสั้นลง เวลาที่เราเข้าไปในร้านเนี่ยมีมีสองช่วงเวลาที่เราเบื่อที่สุดในร้านอาหาร หนึ่งคือเวลาสั่งอาหารแล้วรอกว่าอาหารจะมา
จริงค่ะเคยไปกินบางร้านสั่งไปแล้วรอเกือบชั่วโมงค่ะ
ใช่ไหมครับ นี่นี่คือร้านอาหารที่ทำแบบทำแบบเหมือนกับเป็นจานต่อจาน
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นร้านทั่วๆไปอาจจะใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีในการรอคุณฤทธิ์ก็บอกเนี่ยคือเวลาที่มีลูกค้าเองไม่ชอบ เวลาที่สองคือเวลาเช็คบิล เรากินอิ่มแล้วเราอยากไปเที่ยวต่อแล้วใช่ไหมครับพอเช็คบิลปั๊บรอนานนั่นเลยคือปัญหาที่ลูกค้าไม่ชอบ
ใช่ค่ะ
ถามว่าคุณฤทธิ์ชอบไหม
ก็ไม่ชอบเพราะว่าทำให้เขาเสียลูกค้าแล้วอาจจะทำให้เสียรายได้ไปด้วยถูกไหมคะ
ใช่ไหม เพราะเวลานี้เป็นเวลาที่สูญเปล่ารอนี่ยังไม่ก่อให้เกิดได้ ร้านค้าร้านอาหารทุกร้านนะครับอยากให้คนมากินเสร็จเร็วๆแล้วเดินออกไป
ใช
เพื่อให้โต๊ะว่างแล้วคนใหม่มาเวลาที่สูญเปล่าคือเวลาที่รออาหารสั่งไปแล้วอาหารยังไม่มากับเวลาที่สองก็คือเช็คบิล
่ อืม
นั่นคือเครื่องมือที่เราเห็นเครื่องปาล์ม บอกไปถึงปั๊บ
ใช่ใช่ค่ะ
เขาจะถามมิ้นก่อนเลยว่าสั่งอะไร เขาถามอะไร
ให้สั่งเครื่องดื่มก่อน
ถูกต้องพอสั่งเครื่องดื่มปั๊บระหว่างที่เราสั่งอาหารเนื้อหมูลูกชิ้นผักเชื่อไหมครับว่าสั่งอาหารเสร็จยังไม่ทันเสร็จเนี่ยเครื่องดื่มมาแล้ว
จริง เพราะว่ามินก็สั่งนานจริงๆ <laughs> แล้วพอมินสั่งปุ๊บยังไม่ทันจะสั่งจบเลยเครื่องดื่มมาแล้ว ทีนี้เราก็
อืม
ก็ยังสั่งต่อค่ะ
<laughs> พอสั่งเครื่องดื่มเสร็จปุ๊บเราได้เครื่องดื่มมาก่อนที่จะอาหารจะมาใช่ไหมครับแต่พอสั่งอาหารเสร็จปั๊บเนี่ยเขาใช้เวลาไม่นาน
ค่ะ
สองถึงสี่ นาที อาหารจะมาเพราะว่าระบบของ MK พอเราจิ้มปุ๊บเนื้อมันจะไปขึ้นที่ครัว
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็จัดเป็นคอนโดใช่ไหมฮะเขาเรียกคอนโดขึ้นมา
แล้วเขาจดเร็วด้วยนะพี่ตุ้ม คือบางทีมินน่ะเป็นคนที่สั่งข้ามไปข้ามมาแบบว่าบางทีก็สั่งเนื้อสัตว์ก่อน
ครับ
สักพักหนึ่งอยากกินผักก็ไปสั่งผัก
เออเออ
สั่งเป็ด แต่เขาก็สามารถที่จะจดได้รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องด้วย
อืม
มินว่าเครื่องปาล์มเนี่ยน่าจะทำให้เขาทำงานง่าย
ใช่ครับพอเสร็จปั๊บใช้เวลาแค่สองนาทีมา หรือสามนาทีมาจากนั้นพอเวลาเช็คบิลใช้เวลาสั้นมากครับ เชื่อไหมพอเราออกไปปั๊บเนี่ยพนักงาน MK จะมีสามชุดชุดหนึ่งมาถึงปั๊บก็คือกวาดอาหารที่เรากินเหลือทั้งหลายเนี่ยเศษลงในรถเข็นนะฮะกวาดปุ๊บเรียบร้อยจากนั้นทีมที่สองมาเช็ดโต๊ะ
ค่ะ
ทีมที่สามมา เอาจานมาวางเป็นชุดรับออเดอร์ใหม่เลย
พร้อมรับ ลูกค้าคนใหม่
ใช่ครับ
อ๋อ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขา เคลียร์คิวเร็วด้วย
ใช่
คนที่ต่อคิวอยู่ก็จะไม่เปลี่ยนใจไปร้านอื่น
อืมผมลองดูนะมิ้นผมลองไปคำนวณดูเล่นๆสมมุติว่าตอนช่วงกลางวันเนี่ยนะครับเวลาที่เราผมได้มาฟรีๆเนี่ยมันก่อให้เกิดเก้าอี้หรือโต๊ะใหม่เนี่ยประมาณสักยี่สิบโต๊ะตอนกลางวัน
ยี่สิบโต๊ะค่ะ
ตอนเย็นอีกสักยี่สิบโต๊ะ
อ่ะรวมกันเป็นสี่สิบ
ที่จาก สี่สิบตอนนี้ MK มีสาขาอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าสาขา สมมติคิดที่สี่ร้อยสาขา
ค่ะ
ลองคำนวณต่อคำนวณกดเครื่องคิดเลขเลยนะครับวันหนึ่งเนี่ยก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน โต๊ะคูณสามสิบวันปั๊บได้ สี่แสนแปดหมื่น สี่แสนแปดหมื่น โต๊ะต่อเดือน คูณเป็นปี ได้ประมาณ ห้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่น โต๊ะ ต่อปี
ที่ได้จากการทำคิวให้เร็วขึ้น
ครับ
แล้วรายได้คะพี่ตุ้มถ้าประมาณการ
ถ้าเราเวลาไปกินที่ MK เนี่ยเราจะกินประมาณมื้อละเท่าไหร่
อ๋อถ้าไปสองคนก็ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยอ่ะเป็นเรททั่วไป
อ่าสมมุติ สมมุติห้าร้อยบาทมินเชื่อไหมครับว่าเงินที่ได้จากเวลาที่ได้มาจากตรงนี้ ประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท
โอ้โห
ก็นี่คือเรื่องราวของ MK ที่วิธีคิดของเขาครับว่าเขาสามารถสร้างทำให้เวลามีราคาได้คำว่าเวลามีราคาเนี่ยเราได้ยินมาบ่อยมาก แต่ไม่มีใครเคยทำให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาแต่ MK สุกี้เนี่ยทำให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาว่าถ้าเราใช้เวลาให้ถูกต้องมันสร้างมูลค่าได้จำนวนมากทีเดียว
พี่ตุ้มทำให้เราได้เห็นภาพของเวลาที่มีราคาอย่างชัดเจนกับเคสของ MK
ครับ
ฟังแล้วนะคะมินนึกถึงเครื่องบอกเวลาที่คนเราใช้ค่ะพี่ตุ้ม
นาฬิกา
ก็คือนาฬิกา
อืม
เวลาที่เราซื้อนาฬิกาเราซื้อมาด้วยราคาที่ไม่เท่ากัน
คนที่กำหนดคือเจ้าของนาฬิกาจะกำหนดว่ายี่ห้อนี้ราคาเท่าไหร่
ใช่ค่ะ อาจซื้อแบรนด์อะไรใช่ค่ะแต่ว่าพอเราใส่แล้วเรามีเวลาเท่ากัน
อืม
แต่เวลาเป็นสมบัติของเราค่ะเราจะใช้เวลากับใครหรือว่าเราจะใช้เวลาเพื่อสร้างราคาหรือว่าสร้างความสุขอย่างไรขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะและนี่คือเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ค่ะพบกับรายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจได้ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้สวัสดีค่ะ
อย่ามีชีวิตอยู่เพียงเพื่อหายใจ เพราะเวลามีราคา